มาเฝ้าอะไรกันคะวันเนี้ย คนสวย มาเฝ้าอะไรคะวันนี้ มาเฝ้าอะไรคะ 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 มาทำไมคะ หลงห้องเหรอคะ หลงห้องเหรอคะ ห้องอยู่ไหนคะเนี่ย
ให้เล่นข้างล่าง
อ๋อ ครูให้มาเล่นข้างล่าง นึกว่าหลงห้อง แล้วทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อนล่ะคะ
หนูไม่เล่น
ทำไมล่ะคะ มาเฝ้าอะไรกันล่ะคะ ฮะ ทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อนล่ะคะ ฮะ มันใช่คนที่เคยร้องไห้ปะเนี่ย ใช่คนที่ร้องไห้เวดเวดเวดหรือเปล่าเนี่ย หือ เป็นคนละคนไปแล้วเนี่ย เคยร้องไห้ไหม เมื่อก่อนเคยร้องไหม เคยร้องไหม ฮะ เคยร้องจะเป็นจะตายไหม ตอบหน่อย เคยร้องไหม ร้องจะเป็นจะตายนู่น ตอนนี้เป็นคนละคนไปละ ตอนนี้เป็นคนละคนไปแล้ว